ย อะไรนะคุณแม่ มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นเอาเลย ทำไมแม่มาไงวันนี้ อยากฟังมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น จริงๆเพลงนี้ผมร้องกันมีแต่อันซันฟอร์มเนี่ยไปร้องคนเดียวเดี๋ยวจะโดนค่าลิขสิทธิ์เอาสดๆนิดนึงได้ไหม นิดเดียวเพราะไม่ได้เตรียมมาซาวครึ่งเพลง สดๆเอาครึ่งเพลง แต่คุณแม่กะให้ผมร้องคอแตกใช่ไหมเนี่ย นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากคนปากก็ไกล จะบ้าหรือไรละคนที่ทะเล ประมาณนี้นะคุณแม่ แสดงคุณแม่เป็นคนชอบเต้น ใช่ไหม คิ้วเข้มเชียวคุณแม่เขียนที่ไหนมาเนี่ย น่ารักที่สุด โอ้คนดูที่นี่น่ารักมากนะให้การร่วมมือกับศิลปินทุกคนเลย พรุ่งนี้ไปเดอะมอลล์บางกะปิจ้ะ ฮะ คืนนี้แม่ไปรอเลยเหรอ ไปรอแล้วจะไปเล่นไพ่ที่ไหนอีกเปล่า พรุ่งนี้มีแสดงที่เดอะมอลล์นะครับใครที่ อยู่ละแวกใกล้เคียงโอ้ผมก็ไม่น่าพูดละแวกใกล้เคียง ใครที่สะดวกไปก็ถึงไปรับชมได้แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกก็ดูผ่านไลฟ์สดได้นะครับ
ไปจ้าไปจ้า
เดอะมอลล์นะเดอะมอลล์พรุ่งนี้นะครับ อ่ะต่อกันอีกสักหนึ่งผลงานเพลงช้าๆนะครับให้คนใต้เช่นเดิมนะครับผมไซไม่รักเด็กใต้ฮะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่แม่โฟกัสด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาหัวใจลูกด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณแฟนคลับน้องโฟกัสด้วยนะฮะ
ขอบคุณแม่แม่โฟกัสนะคะ
ลืมตัวแล้วใช่ไหม ว่าเธอนั้นเป็นคนตายพอไปโยกรง ลืมนั่งลุงโนรา น้องเคยบอกรักพี่บ่าววันนี้ใส่ลืมสัญญาจะไม่ลบมา ไปลงนุ่มเมืองกรุง
คนรักลูกเราเยอะมากเลยแม่แม่กดหัวใจค่ะ
ไก่ชนวัวชนนกกรงปลากัดงามว่าร้อยนัก ของดีขึ้นเพ ใส่ไม่รักเด็กตายเธอก็เป็นคนตายใส่แต่ลืมกันง่ายสัญญา
รักเด็กใต้
เพราะว่าโยเพ ไม่มือแต่ก่อน แรงเลยเชื่อได้ น้องลืมเราไม้วันสองตายายแรงงานเดือนสิบ
กดแชร์ด้วยนะแม่แม่
เรายังคิดไม่พอต้องด้วยกัน ลืมหมดแล้
บัวเนาะบัวไหม
นะ
ว
บัวไหม
ไม่พอหรอก
ลองแสงสีคนมือ
แต่เวลาหนูดูที่บ้านมันแจ่มนะ
ลืมดอกดาวเรืองหน้า บ้านลืมหัวน้องช้างลืมวันฝนตกน้องเคยบอกรักพี่
เอาไปใกล้ๆใกล้ๆ เออนั่นแหละ
วันนี้ไม่เหมือนเดิม
อะไรเหรอ
ขอดูมือพี่น้องชาวประจวบหน่อยได้ไหม น่ารักมากๆทักทายด้านหลังด้วยนะครับเดินผ่านไปผ่านมาก็มาดูใกล้ๆได้นะครับผม วัวไก่ชนวัวชนนกกรงกล้ากัดน้ำหวานไรนัก ของดีไทยเพ ใส่ไม่รักเด็กตายเธอก็ลืมคนตายใส่แค่ลืมกันงานสัญญา
ไม่รักเด็กตาย
เอาไว้โยกเร ไม่เหลือแต่ก่อนแรงเลยเชื่อได้ น้องลืมดอกไม้ว่าสองตายายแรงงานเดือนสิบเรายังคิดไม่พอ
มาแล้ว
ต้องด้วยกัน ลืมหมดแล้ว ลงแสงสีคน ลืมดอกดาวเรืองหน้า บ้านลืมหัวดอกช้างลืมวันฝนตกน้องเคยบอกรักพี่ ใส่ไม่รักเด็กตายเธอก็เป็นคนตายใส่แค่ลืมกันง่ายสัญญาเอาไว้โยกเร ไม่ลืมแต่ก่อน แรงเลยเชื่อได้ น้องลืมดอกไม้ สองตายายแรงงานเดือนสิบเรายังคิดไม่พอต้องด้วยกัน ลืมหมดแล้ว ลงแสงสีคน ลืมดอกดาวเรืองหน้า บ้านลืมหัวดอกช้างลืมวันฝนตกน้องเคยบอกรักพี่วันนี้ไม่เหมือนเดิม วันนี้ไม่เหมือนเดิม